สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคู่มือชีวิต พร้อมรับทุกสถานการณ์ พอดแคสต์ที่มีแนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณอัปเกรดชีวิต และรับมือได้ทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เชิญรับฟังได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ คือเวลาเราพูดคำว่าทำบุญเนี่ย ภาพที่มันเด้งขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คนเลยอ่ะก็คงจะคล้าย ๆ กัน คือภาพของการบริจาคเงินเยอะ ๆ ใช่ไหมครับ ป้ายชื่อตามวัดนี่ตัวเลขแบบหลักแสน หลักล้าน หรือโครงการก่อสร้างใหญ่โตที่ต้องใช้เงินมหาศาล มันก็เลยอดคิดไม่ได้จริง ๆ นะครับว่า เอ๊ะหรือว่าการทำบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนมีเงิน
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพจำที่แข็งแรงมากในสังคมเรา เหมือนกับเคสที่เราไปเจอมาจากกระทู้ในพันทิปที่มีคนมาเล่าเรื่องพี่สาวตัวเอง คือเธอทุ่มเงินเดือนเกือบทั้งหมดไปกับการบริจาคให้วัด จนคนในครอบครัวเริ่มเป็นห่วงไม่สบายใจกันแล้ว เพราะมันเริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
นั่นสิครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ มันสะท้อนความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคมเราเลยว่า ยิ่งจ่ายมาก ยิ่งได้บุญมาก คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ ไอ้ความเชื่อเนี่ย มันเป็นความจริงตามหลักพุทธศาสนา หรือเป็นแค่ความเข้าใจที่เราคิดกันไปเอง วันนี้เราจะมาแกะรอยเรื่องนี้กันให้ถึงแก่นเลยครับ
เป็นหัวข้อที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะมันกระทบกับวิถีชีวิตและความเข้าใจของคนจำนวนมากจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยดีไหมคะ ว่าจริงๆแล้วคำว่าบุญที่เราพูดพูดกันเนี่ย ในทางพุทธศาสนา ท่านหมายถึงอะไรกันแน่
ดีเลยครับ เพราะผมว่าจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดทั้งหมดน่าจะมาจากตรงนี้แหละ คือเรายังไม่ชัดเจนกับคำว่าบุญด้วยซ้ำไป
สิ่งแรกเลยนะคะที่ต้องวางลงไปก่อนเลย คือความคิดที่ว่าบุญเป็นเหมือนบัญชีธนาคารในโลกหน้า หรือเป็นระบบสะสมแต้ม ที่เรายิ่งใส่เงินเข้าไปเยอะเท่าไหร่ ยอดสะสมในชาติหน้าก็จะยิ่งสูงขึ้น คือแนวคิดแบบนั้นไม่ใช่แก่นของพุทธศาสนาเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่เรื่องของการแลกเปลี่ยนแบบนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะ แก่นแท้ของบุญคือสภาวะของจิตใจค่ะ เป็นความสุข ความผ่องใส ความเบิกบานที่เกิดขึ้นในใจเรา หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ท่านใช้คำว่า เครื่องชำระจิตใจให้สะอาด คือการกระทำอะไรก็ตามที่มันช่วยขัดเกลาความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจเราให้เบาบางลง นั่นแหละค่ะคือบุญที่แท้จริง
เครื่องชำระจิตใจให้สะอาด พอฟังแบบนี้แล้วมุมมองเปลี่ยนไปเลยนะครับ หมายความว่าเป้าหมายหลักของการทำบุญจริง ๆ คือการจัดการกับใจของเราเอง ไม่ใช่การทุ่มเทวัตถุภายนอกเป็นหลัก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจที่สำคัญที่สุดของการกระทำทุกอย่างในทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป ท่านชี้ไปที่จุดเดียวเลยคือ เจตนา ถ้าเจตนาของเราบริสุทธิ์ ตั้งใจทำดีด้วยใจที่เมตตาจริง ๆ แม้การกระทำจะดูเล็กน้อยมาก อย่างเช่น ให้ข้าวน้องหมาจรจัดหนึ่งมื้อ หรือบริจาคเงินแค่บาทเดียว แต่มันก็เกิดเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ในใจเราได้ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าบริจาคเป็นล้าน แต่ทำไปเพื่อเอาหน้า หวังชื่อเสีย เจตนาที่มันเคลือบแฝงพวกนี้ ก็ทำให้บุญนั้นไม่บริสุทธิ์เต็มร้อยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เจตนาคือตัวตั้งต้นเลย งั้นคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ ถ้าไม่ใช่จำนวนเงิน แล้วอะไรล่ะครับ ที่เป็นตัวชี้วัดว่าการให้ทานครั้งหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะได้บุญมากหรือน้อย
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดไปเลย ในหลักการให้ทานเพื่อให้เกิดอานิสงส์หรือผลบุญสูงสุด พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดถึงจำนวนเงินเลยนะคะ แต่ท่านวางองค์ประกอบสำคัญเอาไว้ สาม ประการด้วยกัน
สามประการ ที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ
ประการแรกเลยคือวัตถุบริสุทธิ์ค่ะ ของที่เรานำมาให้ต้องได้มาด้วยความสุจริต ไม่ได้ไปเบียดเบียนลักขโมยหรือคดโกงใครมา คิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราเอาเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมไปทำบุญ มันก็เหมือนเราเอาน้ำสกปรกไปรดต้นไม้ ต่อให้เป็นต้นไม้พันธุ์ดีแค่ไหนมันก็เติบโตได้ไม่เต็มที่หรอกค่ะ
ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูเคสพี่สาวในกระทู้พันทิป การที่เขาทำบุญด้วยเงินที่หามาได้สุจริตก็จริง แต่ทำจนตัวเองและครอบครัวเดือดร้อน แบบนี้จะยังเรียกว่าวัตถุบริสุทธิ์ได้เต็มที่ไหมครับ ในเมื่อที่มาของเงินนั้นสร้างความทุกข์ใจให้คนรอบข้าง
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ แม้เงินนั้นจะไม่ได้มาจากการคดโกง แต่การทำบุญที่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นให้เดือดร้อน ก็ถือว่าขาดความพอดีซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทางสายกลางในพุทธศาสนา การให้ทานที่สมบูรณ์จริงๆ ควรจะตั้งอยู่บนฐานที่ไม่สร้างความทุกข์ใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ
ชัดเจนครับ โอเค นั่นคือข้อแรก แล้วองค์ประกอบที่สองเลยครับ
ข้อที่สองนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดเลย เป็นเหมือนแม่ทัพของการทำบุญเลย คือเจตนาบริสุทธิ์ ซึ่งต้องบริสุทธิ์พร้อมกันถึง สาม ช่วงเวลาเลยนะคะ หนึ่ง คือก่อนให้ มีใจยินดี ตั้งใจจะให้ด้วยความเมตตา ไม่ใช่ทำเพื่อโดนบังคับ หรือทำเพื่อหวังผลตอบแทน สอง คือขณะให้ มีใจเบิกบาน ปลื้มปิติ ไม่รู้สึกเสียดายในสิ่งที่กำลังจะให้ไป และ สาม คือหลังให้ พอนึกถึงทานที่เราทำไปแล้ว ก็ยังคงรู้สึกอิ่มเอมใจ มีความสุขทุกครั้งที่นึกถึง
โอ้โห ต้องบริสุทธิ์ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำเลยเหรอครับ แสดงว่าถ้าทำบุญไปแล้ว แต่กลับมาบ้านแล้วนั่งเสียดายว่า แหม ไม่น่าให้ไปเยอะขนาดนั้นเลย แบบนี้ก็อาจจะทำให้บุญที่ได้ไม่เต็มที่
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะกระบวนการทั้งหมดนี้คือการฝึกจิตให้ปล่อยวาง ปล่อยวางความตระหนี่ ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งของ ถ้าทำไปแล้วยังมานั่งเสียดายทีหลัง ก็แสดงว่าใจเรายังไม่ได้สละความยึดติดนั้นออกไปจริงๆ บุญที่เกิดขึ้นก็อาจจะลดทอนกำลังลงไปตามสภาวะจิตของเรานั่นแหละค่ะ
ละเอียดอ่อนมากจริงๆครับ เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลย แล้วองค์ประกอบข้อสุดท้ายคืออะไรครับ
ข้อที่สามคือ ผู้รับบริสุทธิ์ หรือที่คนไทยเราคุ้นหูกันในคำว่า เนื้อนาบุญค่ะ แนวคิดนี้เปรียบเทียบการทำบุญเหมือนการทำนาเลยค่ะ ถ้าเราหว่านเมล็ดข้าวพันธุ์ดี ลงในผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ ผลผลิตย่อมงอกงาม แต่ถ้าเอาเมล็ดข้าวพันธุ์เดียวกัน ไปหว่านในนาที่แห้งแล้ง เต็มไปด้วยหิน ผลผลิตก็ย่อมแตกต่างกัน
หมายความว่าคุณธรรมของผู้รับทานก็มีผลต่ออานิสงส์ของบุญที่เราจะได้รับด้วย
มีผลอย่างมหาศาลเลยค่ะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเปรียบเทียบไว้ในอานิสงส์ไว้เลยว่า การให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานร้อยครั้ง ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรมแค่ครั้งเดียว แต่การให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ทานแก่ผู้มีศีลห้าแค่ครั้งเดียวค่ะ
อะไรนะครับ ต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ แค่ผู้รับมีศีลห้าก็ได้อานิสงส์มากกว่าเป็นร้อยเท่าแล้ว
ยังมีต่ออีกนะคะอานิสงส์จะเพิ่มพลังขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับคุณธรรมของผู้รับ จากผู้มีศีลห้าไปสู่ผู้มีศีลแปด สามเณร พระสงฆ์ จนไปถึงพระอริยบุคคลระดับต่างๆ ตั้งแต่พระโสดาบันไปจนถึงพระอรหันต์ และบุญสูงสุดในหมวดทานนี้ คือการถวายสังฆทานที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ซึ่งตรงนี้ให้ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าจำนวนเงินเท่ากัน แต่ถ้าให้แก่ผู้รับที่มีคุณธรรมต่างกัน ผลของบุญก็ต่างกันลิบลับเลยค่ะ
ครับที่จะทำให้คนเลือกบริจาคให้แต่พระเกจิอาจารย์ดังๆหรือวัดใหญ่ๆแล้วอาจจะมองข้ามคนยากไร้ที่นอนอยู่ข้างถนนไปเพราะคิดว่าให้ไปก็ได้บุญน้อยกว่ามันจะสวนทางกับหลักเมตตากรุณาพื้นฐานที่ควรจะมีต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและสำคัญมากค่ะ ต้องแยกเจตนากันให้ชัดเจน การเลือกเนื้อนาบุญไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนะคะ การให้ทานแก่คนยากไร้ คนป่วย หรือแม้แต่สัตว์ที่หิวโหย ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตากรุณา นั่นคือบุญที่เกิดขึ้นกับใจเราอย่างสมบูรณ์แล้ว และเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง แต่ในมุมของการสร้างบุญที่มีกำลัง หรืออานิสงส์สูงเป็นพิเศษ การเลือกให้ทานแด่ผู้มีคุณธรรมสูง จึงส่งผลที่ทรงพลังกว่าเปรียบเหมือนเรามียาอยู่ขนาดหนึ่ง ถ้าให้คนธรรมดากินก็อาจจะแค่รักษาโรค แต่ถ้าให้ทหารที่กำลังจะออกไปปกป้องประเทศกิน ยาขนาดนั้นก็สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมได้มากกว่า การให้ทานก็เช่นกันค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมีความหวังขึ้นมาเลย แสดงว่าจริง ๆ แล้วคนเราไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน รวยหรือจน ก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ ถ้าเข้าใจหลักการทั้ง สาม ข้อนี้ ทีนี้มันก็เกิดคำถามต่อว่า แล้วถ้าเราอยากทำบุญ แต่ช่วงนั้นอาจจะไม่มีเงินเลย มันยังมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่จะสร้างบุญใหญ่ ๆ ได้
มีอีกเยอะมากค่ะ และหลายวิธีก็ได้บุญมากกว่าการให้ทานด้วยเงินทองบางประเภทด้วยซ้ำ ในทางพุทธศาสนา มีสิ่งที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ สิบ หรือ สิบ ช่องทางในการทำบุญ ซึ่งครอบคลุมทุกมิติของชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเลย
สิบ วิธีเลยเหรอครับ ลองยกตัวอย่างที่ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับ สิบ ข้อนี้คือ มันครอบคลุมการกระทำของเราทั้ง สาม ทางเลย คือทางกาย วาจา และใจของเรานี่แหละค่ะ มันคือการเปิดโหมดทำบุญได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ใช่แค่กิจกรรมพิเศษที่ต้องไปทำที่วัด
กายวาจาใจ น่าสนใจครับ เริ่มจากทางกายก่อนเลยมีอะไรบ้างครับ
ทางกายที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ศีลไมยหรือการรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้า แค่เราตั้งใจรักษากายกับวาจาของเราให้เป็นปกติ ไม่ไปเบียดเบียนชีวิตใคร ไม่ลักขโมย ไม่ผิดลูกเมียเขา ไม่โกหก และไม่ดื่มของมึนเมาจนขาดสติ แค่นี้ก็ได้บุญมหาศาลแล้วค่ะ เพราะการรักษาศีลคือการให้อภัยทาน คือการให้ความปลอดภัยกับทุกชีวิตรอบตัวเรา ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มาก อีกอย่างที่ทำด้วยกายคือ เวยาวัจจมัย คือการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นด้วยแรงกายแรงใจ อย่างเช่น ช่วยถือของให้คนแก่ อาสาทำงานส่วนรวม ดิฉันเคยเจอโยมคนหนึ่ง เขาเล่าว่ามีความสุขที่สุดตอนช่วยกันเก็บขยะหลังเลิกงานวัด มากกว่าตอนหย่อนเงินลงตู้บริจาคเป็นพันเสียอีก นั่นคือตัวอย่างที่เห็นผลทันทีในใจเลยค่ะ
จริงด้วยครับ การใช้แรงกายช่วยเหลือคนอื่น มันทำให้ใจเราฟูขึ้นมาทันทีเลย แล้วทางวาจาล่ะครับทำบุญด้วยการพูดได้อย่างไร
ทางวาจาก็สำคัญมากค่ะ เช่น ธรรมเทศนามัย คือการให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง การที่เราแบ่งปันความรู้ที่ถูกต้องให้เพื่อนฟัง หรือแนะนำหนังสือธรรมะดีๆให้คนในครอบครัวอ่าน เพื่อให้เขามีความเห็นที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิต นี่คือการให้ปัญญาซึ่งมีคุณค่ามหาศาลกว่าวัตถุสิ่งของเสียอีกค่ะ
การให้ธรรมะเป็นทาน เหมือนที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ก็น่าจะเข้าข่ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และมันยังเชื่อมโยงไปถึงบุญทางใจซึ่งเป็นส่วนที่ทรงพลังที่สุดด้วย
บุญทางใจมีอะไรบ้างครับ
มีหลายอย่างที่ทำได้ง่ายมากค่ะ อย่างแรกเลยคือ ปัตตานุโมทนามัย คือการอนุโมทนาบุญ แค่เรามีจิตยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำความดี เช่น เห็นเพื่อนไปบริจาคเลือด เราก็รู้สึกชื่นชมยินดีไปกับเขาด้วยใจจริง ไม่ได้รู้สึกอิจฉาหรือหมั่นไส้ แค่ปรับใจให้ยินดีในความดีของคนอื่น เราก็ได้ส่วนบุญนั้นไปกับเขาแล้วค่ะ เป็นวิธีทำบุญที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องลงแรงเลย แค่ใช้ใจที่เป็นกุศล
โอ้โห ข้อนี้น่าทึ่งมาก แค่เปลี่ยนจากความอิจฉามาเป็นความชื่นชมยินดี เราก็ได้บุญแล้ว มันคือการฝึกใจโดยตรงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการฝึกเอาชนะความริษยา ซึ่งเป็นกิเลสตัวร้ายโดยตรงเลย หรืออีกข้อคือ ปฏิทานนามัย คือการอุทิศส่วนบุญ เมื่อเราทำความดีอะไรก็ตาม แล้วเราน้อมใจแบ่งปันบุญนั้นให้กับผู้อื่น พระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ท่านเคยสอนไว้น่าสนใจมากค่ะ ท่านบอกว่าบุญยิ่งให้ยิ่งได้ ไม่เหมือนเงินที่ให้แล้วหมดไป การที่เราแผ่ส่วนบุญให้ผู้อื่น คือการฝึกจิตให้ลดละความเห็นแก่ตัวทำให้ใจของผู้ให้ยิ่งเป็นบุญ และได้บุญเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
ยิ่งให้ยิ่งได้ เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากจริงๆครับ แล้วการทำสมาธิล่ะครับ ถือเป็นบุญทางใจด้วยไหม
เป็นบุญข้อที่สำคัญและมีอานิสงส์สูงสุดเลยค่ะ เรียกว่าภาวนามัยการเจริญภาวนา ซึ่งไม่ได้หมายถึงต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสมอไปนะคะ แค่เราสละเวลาสั้นๆ วันละ ห้าถึงสิบ นาที ทำใจให้สงบหรือแผ่เมตตาจิต ส่งความปรารถนาดีไปยังคนรอบข้างและสรรพสัตว์ทั้งหลาย แค่นี้ก็มีอานิสงส์สูงมากแล้ว เพราะเป็นการทำงานกับจิตใจโดยตรง เป็นการชำระล้างกิเลสที่ต้นตอเลยค่ะ
พอไล่เลียงมาแล้วเห็นชัดเลยครับว่าช่องทางการสร้างบุญกุศลนั้นมีมากมายจริงๆ และส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องใช้เงินเลยด้วยซ้ำ มันเหมือนกับว่าพุทธศาสนากำลังเปลี่ยนโฟกัสจากการกระทำภายนอก มาสู่การฝึกฝนภายในใช่ไหมครับ คือตัวเงินหรือของเป็นแค่อุปกรณ์ แต่สนามฝึกที่แท้จริงคือใจของเราเอง
นั่นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะ และทั้งหมดนี้จะสมบูรณ์ได้ก็ต้องอาศัยบุญข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของบุญทุกข้อ นั่นคือทิฏฐุชุกัมมะ การทำความเห็นให้ตรง การปรับความเชื่อ ความเข้าใจของเราให้ถูกต้องตามหลักธรรม ซึ่งสิ่งที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่วันนี้ การพยายามทำความเข้าใจเรื่องบุญให้ถูกต้อง ก็ถือเป็นการทำบุญในข้อนี้เช่นกันค่ะ
เหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกใช่ไหมครับ ถ้าความเข้าใจเราถูกตั้งแต่แรก การกระทำอันอื่นที่ตามมาก็จะถูกทิศทางไปด้วย
ใช่เลยค่ะ การมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางให้การสร้างบุญของเราไม่หลงทาง และมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง คือการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่การสะสมวัตถุ หรือการทำบุญเพื่อแลกเปลี่ยนกับสวรรค์วิมาน
ชัดเจนมากครับ วันนี้เราได้ล้างความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการทำบุญไปเยอะมากเลย สรุปได้ว่า คุณค่าของบุญไม่ได้อยู่ที่มูลค่าในกระเป๋าสตางค์แต่อยู่ที่คุณภาพของจิตใจ เราทุกคนสามารถสร้างบุญใหญ่ได้ทุกวันผ่านการกระทำทางกาย วาจา และใจ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินเยอะๆก่อนเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ และเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้แล้ว การทำบุญของเราจะไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตที่ทำให้เรามีความสุข และเบาสบายใจขึ้นในทุกๆวัน
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ และเพื่อเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไป ผมอยากจะลองฝากอะไรให้ไปลองทำกันดูนะครับ วันนี้ลองเลือกทำบุญสักหนึ่งอย่างจากบุญกิริยาวัตถุ สิบ ที่ไม่ต้องใช้เงินดูสิครับ อาจจะเป็นการอนุโมทนายินดีกับความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานอย่างจริงใจ หรือสละเวลาสัก ห้า นาทีก่อนนอน เพื่อแผ่เมตตาส่งความปรารถนาดีไปยังคนรอบข้าง แล้วลองสังเกตความรู้สึกในใจดูว่า ความสุขที่เกิดขึ้นจากการให้ที่ไม่ต้องใช้เงินนั้นเป็นอย่างไร
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราหวังว่าพอดแคสต์เรื่องนี้จะช่วยเป็นคู่มือชีวิตสำหรับคุณ และพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณชอบฟังพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ